สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำ เดือนพฤษภาคม พศ 2568 นะคะ เป็นการดูดวงประจำเดือนนะคะของปีนักษัตริย์นะคะ เนาะ12 นักษัตริย์นะคะ จะเป็นของปี จอนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ก่อนจะรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีถึงใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้ลูกดวงทุกคนนะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งและขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำจะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะ หรือไพ่ของหมอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารละขานของคุณนะคะ อยากจะบอกหรือเตือนอะไรผ่านไพ่ของหมอก็ขอให้สื่อมาด้วยความแม่นยำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนิ่มด้วยเนาะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปค่ะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำเรามาจับกันเลยนะคะเนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องการงานของคุณนะคะ เนาะสุขภาพโชคลาภความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ไพ่สื่อมาด้วยความแม่นยำนะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในเรื่องการงานธุรกิจกิจการการค้าขายในเดือนนี้ของคุณไปในทิศทางที่ดีใครที่ทำงานในด้านของธุรกิจกิจการที่ร่วมกับครอบครัวนะคะหรือธุรกิจกิจการที่เราสืบเชื้อสายต่อมาจากพ่อแม่นะคะอากงอาม่าได้หมดที่หมอบอกนะคะ หรือว่า ป้าม้าของเราเนี่ยค่ะ ลักษณะประมาณนี้คุณจะมีธุรกิจกิจการที่ค่อนข้างจะมีความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย โอกาสประสบความสำเร็จหรือว่ามี เขาเรียกอะไรหมอจะบอกว่ามีช่องทางการทำมาหากินหรือคนแนะนำเรานะคะ ให้ทำความรู้จักกับการค้าขายของเราธุรกิจกิจการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ ธุรกิจเจ้าของเขาเรียกโรงเหล็กโรงกลึงต่างๆ หรือว่าในด้านของโครงสร้างการปลูก สร้างบ้านต่างๆ มันเป็นไปได้หมดนะคะ ธุรกิจกิจการบริษัทที่เราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเนี่ยค่ะค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเรามีความมีมาตรฐานมีความมั่นคงมากขึ้น หรือว่าการ เราอาจจะไม่ได้มือใหม่ขนาดนั้น แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในด้านธุรกิจกิจการของพ่อแม่เรานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างให้มันดูทันสมัย นิวเลตอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกไปในทิศทางที่ดีในช่วงนี้นะคะ แล้วก็กิจการธุรกิจที่คุณมุ่งหวังหรือไปติดต่อ หรือว่ามีคนมาทาบทามนะคะ ขอทำธุรกิจกิจการร่วมกับเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือไปในทิศทางที่ดี หรือว่าที่เขาไปวางโปรเจกต์อะไรไว้ คุณอาจจะได้เป็นหนึ่งในนั้นในการที่ เขาเอาบริษัทเราก็ได้นะคะ ในการตกลงปรงใจเซ็นสัญญานะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ดีๆเนาะอากงอาม่าอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าศาลที่เราเคารพนับถือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านไว้ค่ะ เจ้าพ่อกวนอูนะคะพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะได้หมดเลยที่หมอบอกหรือองค์แชกงต่างๆที่คุณเคารพนับถือนะคะบอกกล่าวท่านในเรื่องค้าขายธุรกิจกิจการการเงินคุณจะได้เงินก้อนมาแบบฟุกๆเลยที่หมอบอกบางทีไม่ได้มีเจตนารมณ์ที่คิดว่าจะได้แต่มันได้มานะคะสิ่งที่หมอเห็นเนาะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะจะมีความรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวหรือว่าวางแผนกันไว้แล้วว่าไปพักผ่อนกันก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะไปเที่ยวร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือว่าบางทีบางกรณีอาจจะไปไหว้บรรพบุรุษก็ได้นะคะที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะหรือไปสถานที่ที่คุณไม่เคยไปอยากไปเที่ยวหรือพาแฟนไปให้รู้สึกผ่อนคลายมีความสุขกันมากขึ้นหรือกระชับสัมพันธไมตรีในครอบครัวทั้งสองด้านก็ได้นะคะทั้งสองฝั่งเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะจะมีความสุขดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีนะคะหรือเขาให้สินให้พรในด้านการงานธุรกิจเราก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือได้แตะเอียได้โบนัสได้รับทรัพย์จากคนในครอบครัวนะคะหนุนจุนเจือคุณก็ได้ในการลงทุนธุรกิจหรือบางคนบางกรณีเขามองเห็นเราทำธุรกิจกิจการด้วยความมั่นใจตั้งมั่นเขาอาจจะยกนะคะเปอร์เซ็นต์ในธุรกิจกิจการให้คุณสัก 30% ก็ได้สิ่งที่หมอเห็นนะคะอาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านหุ้นธุรกิจกิจการที่เขาให้เรา มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่า ตัวเองอะรักสวยรักงามมากขึ้นดูแลตัวเองความหล่อความสวยดูดีขึ้นอาจจะมีคนมากมายที่เข้ามาจีบนะคะหรือคุณยังเกิดความไม่สนใจความลังเลนะคะหรือยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมในตอนนี้คุณหมอมองว่าคุณอยู่โสดๆสวยๆหล่อๆรวยๆดีกว่าเพราะช่วงนี้อาจจะมีดวงที่มีโชคลาภเข้ามาในการที่เราโสดก็ได้นะคะเพราะคุณมีคู่บางคนมีคู่แต่ไม่มีโชคมีลาภเข้ามาเลยมันก็เป็นไปได้นะคะสูงเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะบางทีโฟกัสตัวเองนะคะไปตัดผมใหม่เสื้อผ้าหน้าผมหรือเปลี่ยนบุคลิกร่างกายในการดูแลตัวเองนะคะบางคนออกกำลังกายนะคะลดน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยอาจจะมีโชคลาภในด้านของการงานการเงินที่ดีคนเข้าหามากขึ้นหรือว่าประกอบธุรกิจกิจการอะไรไปที่ไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทในช่วงนี้นะคะคุณไม่ค่อยอยากจะรีบร้อนเหมือนกันนะสิ่งที่หมอเห็นว่าห่วงเรื่องการงานการเงินอยาก support ความรักตัวเองมากกว่านะคะรักตัวเองมากขึ้นจนความรู้สึกว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไม่พร้อมจะเปิดใจรับใครแต่ถามว่าอยากมีความรักไหมในใจลึกๆก็อยากมีแต่เราไม่อยากจะผิดหวังเสียใจเหมือนเพื่อนเราหรือเหมือนคนที่เรารู้จักหรือเราไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะอดีตมันสอนเราไว้เยอะนะคะคุณรู้สึกว่าท้อหรือไม่มั่นใจในตัวเองไม่เป็นไรวันนี้กลับมาลองแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองดีๆนะคะใครที่แบบผอมเกินไปก็ทานอาหารนะคะบำรุงร่างกายให้มันดีใครที่แบบว่าอ้วนมากเกินไปน้ำหนักเกินก็ลดลงมานะคะคุณก็จะเอาให้มันพอดีไม่ต้องให้เขาเรียกอะไรมากเกินไปน้อยเกินไปให้มัน balance กันจะดีกับตัวคุณนะคะแล้วก็ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีรักและให้เกียรติตัวเองนะคะจงศรัทธาในตัวเองนะคะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอสำหรับหมอนิ่มนะคะคุณจะเจอคนที่มันดีและศีลเสมอกันนะคะมาดูในบางคนบางกรณีอาจจะตัดกันไม่ขาดในเรื่องความรักความ ไม่มั่นใจหรือความกังวลใจในวันนี้คุณอาจจะเลิกลากันไปแล้ว แต่มีความรู้สึกเป็นห่วงหรือเขาก็ยังรู้สึกห่วงเราอยู่ อาจจะมีการติดต่อพูดคุยกันบ้าง แต่มันก็อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกที่เคยรู้สึกกันมานะคะ แต่มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอาจจะไม่ใช่ในวันนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ายุติจบความสัมพันธ์ไปแล้วมันไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่เป็นไรรักและให้เกียรติตัวเองเยอะๆมาดูในด้านของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ระวังของมีคมทุกชนิดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ากังวลใจอะไรบางอย่างก็ตัดขาดจากเรื่องความสัมพันธ์ไปเนี่ยสิ่งที่หมอบอกนะคะ ถ้าเกิดบางคนอยู่เพราะลูกดูแลครอบครัวก็ดูแล support กันให้ดีนะคะ ระวังเกี่ยวกับด้านของ หมอจะบอกว่าไงอะในด้านของความดันนะคะ เบาหวานความดันนะคะ หรือด้านความเครียดเนี่ยความกังวลบางทีไมเกรนมันมาโดยที่มันไม่ทันตั้งตัวหรือไม่บอกกล่าวเราก็ได้นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวเนี้ยดูแลตัวเอง แล้วก็ระวังข้าวของนะคะสูญเสียหรือเสียหายของชำรุดนะคะ เกี่ยวกับของใช้นะคะ ของที่มีมูลค่าต้องระวังไว้นิดนึง ถ้าเกิดไปไหนมาไหนเดินทางบ่อยอะไรเงี้ยก็ปิดประตูรถล็อกรถให้ดีนะคะ ในยามวิกาลก็ต้องระวังนิดนึงในการเดินทางแต่อย่าง บางคนเราไม่รู้หน้ารู้ตัวรู้ใจเขาเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงนะคะ อย่าไปเปิดประตูรับเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเราไม่รู้เนาะตรงเนี้ยหมอก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ ก็ ติดสเปรย์ของที่จำเป็นต้องใช้ในการที่แบบว่าเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมา เราจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ทันต้องระวังเตรียมของไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่หมอบอก แล้วก็ ให้ พยายามสวดมนต์ไหว้พระในช่วงนี้ทำบุญทำทานบอกกล่าวเจ้าที่ดีธุรกิจการค้าการเจริญการงานของคุณก็จะมั่นคงมากขึ้นนะคะ โชคลาภจะมาจากการค้าขายที่หมอเห็นเนาะแล้วก็ครอบครัวให้โชคนะคะ ขอให้คุณนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆประสบความสำเร็จร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ